กัน คนตั้งว่าจักลา พอปานว่ามีผู้มาส่ง อยู่ไส
ตบมือ ไม่ตบแต่ตบเป็นจังหวะหนึ่งสองครับ
ให้เฮาเว้าจาให้ถูกชะตาถูกใจจนตกหลุมความฮักแล้ว บ่ได้ งึดใจอยู่เด้นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ย เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า
ย้อนบุญพลาเดเนาะพาเฮามาพบพ้อ
ย้อน
หูสึกคือกันอยู่ คือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญ
พละลองเลยเลย
พาฮัก
ให้ฮัก
เฮาคือเก่า
ทุกวัน ได้หายใจอยู่
ใกล้ๆกันจนฮอดมื้อตาย
ตาย ได้สำนี ก็พอ ว่าโอละน้อ อายเอ้ยอายก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าเขาที่เกิดที่ก็ย้อนว่า ย้อนว่า ย้อนบุญพลา เด้ พาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่ นัก ที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พา ให้ฮักเฮา ทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดเมื่อตาย
ต่อแขนบ่าวสาว ขอให้อาจับไว้ครับ ยื่นมือมาลูก ยื่นมือข้างไว้ให้อ้าย ข้างอ่ะแดมือออกหับเงินนั่นตัว สู้ขวัญบ่าวสาวพี่น้องอ่ะแดไว้นะ ขอให้หนูนะครับ ขอให้ผู้การประสบความสำเร็จ ขอให้คนรักเยอะๆ ถ้าไม่พอเดี๋ยวพี่ดิว support อีกนะครับ ถ้าวันไหนตั้งเสานะ เรียกพี่ดิวนะ จะมาเอาเสาลงหลุม ขอให้หนูประสบความสำเร็จ มีงานเยอะๆ มีคนรักเยอะๆ วันนี้พี่เป็นกำลังใจให้ เงินทองหาใหม่ได้ แต่ความรักดีๆ หาใหม่ไม่ได้นะลูก เงินมันหาใหม่ได้ที่ไหนมันก็หาได้เงินน่ะ แต่ความรักและคนจริงใจที่มันอยู่ข้างๆกันเนี่ยมันหาใหม่ไม่ได้ปรบมือทุกคน น่ารักมาก แล้วคนไม่ลงเลยอ่ะแฟนคลับ